สยามพารากอนและไอคอนสยามจับมือกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลธนบุรีเปิดหน่วยความร่วมมือบริการฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาลในโครงการสยามรวมใจเติมความสุขเติมภูมิคุ้มกันโดยเปิดรับประชาชนทั่วไปที่สนใจแบบ Walk-in ณ ห้องประชุม 5-6 Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนตั้งแต่วันนี้จนถึง 26 ธันวาคมนี้และห้องประชุม 10 True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามตั้งแต่วันนี้จนถึง 26 ธันวาคมนี้
สำหรับวันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับที่ กระทรวงสาธารณสุขได้ รับความร่วมมือครับจากภาคเอกชนนะครับจากสยามพิวัฒน์สยามพารากอนฮอลล์ มีจุดฉีดวัคซีนแบบ walk-in เข้ามามีความพร้อมทั้งมีทีมฉุกเฉินนะครับแล้วก็สามารถเลือกฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเข็มไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นการป้องกันและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเราจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับที่จัดทีมมานะครับเพราะนั้นก็เป็นการร่วมมือกันของภาคเอกชนก็อยากให้เกิดความร่วมมือกันแบบนี้ในหลายๆพื้นที่ ในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงหลายท่านต้องเดินทางหลายท่านต้องไปสังสรรค์เนี่ยนะครับถ้าเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนช่วงเวลานี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุข รัฐบาลก็ได้ มีวัคซีนไว้สำหรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับถ้าสามารถ walk in ไปฉีดที่โรงพยาบาลได้ก็ทำนะครับหรือว่าถ้าเกิดสามารถมีจุดฉีดแบบนี้ที่กระจายอยู่ทั่วๆไปเนี่ยขอให้พวกเราไปรับ วัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะครับเพื่อจะเพิ่ม ภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับ เราอาจจะบอกว่าเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันตัวเองและป้องกันพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านได้ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้าน
สำหรับประชาชนที่สนใจเข้ารับวัคซีนในโครงการสยามรวมใจเติมความสุขเติมภูมิคุ้มกันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ไอคอนสยามโทร 1338 และสยามพารากอนโทร 026108333 แอทไทยแลนด์ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้รัฐวัฒน์จัดให้นะครับ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของสมุนไพรไทย และการต่อยอดพัฒนาสมุนไพรให้มีความเป็นสากล และก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกับบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดนะครับ ว่าเขามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมอะไรที่มาช่วยแปรรูปให้สมุนไพรไทยนั้น มีมูลค่าเพิ่มและเป็นประโยชน์ต่อคนไทยครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดนะครับ คุณกาญจนันท์ คงสาโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนมีเนื้อที่ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โรงงานนะคะ บริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ บนเนื้อที่ 7 ไร่นะคะ
มีโรงเรือนอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรยังไงบ้างครับ
จะแบ่งเป็น 3 อาคารนะคะ 4 ส่วนของการผลิต โซนแรกก็จะเป็น อาคารเก็บวัตถุดิบควบคุมอุณหภูมินะคะ เพื่อรักษา เขาเรียกว่าคุณภาพของวัตถุดิบทั้งหมดแล้วก็
ที่มาจากแหล่งผลิต
ใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเก็บแคปซูลนะคะซึ่งเรานั้นต้องนำเข้ามานะคะจากต่างประเทศต่อมาก็คืออาคารแปรรูปวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วย โซนที่กระบวนการเริ่มต้นเลยนะคะกระบวนการล้างกระบวนการหั่นแล้วก็ อบวัตถุดิบนะคะเราใช้ระบบสายพานลำเลียง โดยที่ น้ำที่เราใช้ในกระบวนการล้างเนี่ยจะเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการที่สะอาดมากแล้วก็ตะกอนต่างๆเนี่ยก็จะถูกแบบกรองออกอีกครั้งหนึ่งคือเราจะไม่ได้ใช้น้ำเดิมล้างซ้ำๆแบบนี้ค่ะจากนั้นหลังจากเราล้างเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการเป่าแห้งค่ะแล้วก็ลำเลียงขึ้นสู่ตู้อบสายพานลำเลียง ซึ่งจะหมุนเวียนอยู่ในตู้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงในการอบวัตถุดิบแต่ละประเภทค่ะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบแล้วเราก็จะ บางส่วนนะคะเราก็จะจัดเก็บไว้ในห้องเก็บวัตถุดิบที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะ ส่วนไหนที่เราจะใช้งานเลยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการบดซึ่งอยู่ในอาคารเดียวกันค่ะ เครื่องบดของเราจะเป็นสแตนเลสเกรด316นะคะสำหรับยาโดยเฉพาะเราจะไม่ได้ใช้แบบเครื่องบดทั่วๆไป เพื่อความมั่นใจของผู้บริโภคว่า กระบวนการเหล่านี้ปลอดภัยสูงสุด สำหรับการที่ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีอาการไม่สบายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งร่างกายอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยจะได้ยาที่มีคุณภาพ
ครับ คุณภาพ อาคารต่อไปครับ
อีกอาคารหนึ่งนะคะก็เป็นอาคารผลิตซึ่งเป็นส่วนของสำนักงานด้วยนะคะ ในกระบวนการผลิตเนี่ยเราขออนุญาตผลิตแคปซูลนะคะยาผงลงแคปซูลกระบวนการผลิตยาผงลงซองนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือชาชงถุงชง อีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นยาน้ำใช้ภายนอกอย่างเช่นพิมเสนน้ำน้ำมันนวดต่างๆเนี่ยค่ะที่เราขออนุญาตไว้ค่ะ
ครับ ไม่ใช่จะตั้งกันง่ายๆเลยนะต้องขออนุญาตทั้ง4ประเภทเลยนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็คือ ส่งจำหน่าย นะครับตามที่ลูกค้าต้องการ นะฮะ ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยฮะ ต้องบอกว่า มีความละเอียดมากศึกษาหาข้อมูลในการตั้งโรงงานยังไงครับ
สร้างโรงงานนี่ก็คือต้องขอคำปรึกษานะคะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะคำแนะนำต่างๆในแบบแปลนทำให้เราทราบว่าทุกกระบวนการเหล่านี้จะต้องแบ่งแยกโซนทำให้ขั้นต่ำของโรงงานผลิตเนี่ยอย่างน้อยก็คือตามมาตรฐานเขาคือประมาณ24ห้องแต่ของเทพรักษาสมุนไพรไทยนั้นเรา อาจจะสร้างได้แบบ มากกว่านั้นนะคะเพราะว่าเราเน้นในส่วนของการควบคุมคุณภาพการแบ่งโซนต่างๆให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ลายผลิตของเราคือกำลังการผลิตค่อนข้างสูง ประมาณ6ล้านแคปซูลต่อวันเนี่ยค่ะก็เลยทำให้เราต้องมีถึงประมาณ70ห้องค่ะ
คุณภาพของยาถูกควบคุมด้วยผู้เชี่ยวชาญทั้งสิ้น เห็นบอกว่ามีพนักงานที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะวิชาชีพเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ก็อย่างน้อยที่สุดนะคะตามมาตรฐานกฎหมายเนี่ยโรงงานผลิตยาสมุนไพรก็จะต้องมีเภสัชกรที่จบแพทย์แผนไทยมานะคะซึ่งอย่างที่แจ้งแต่ตอนต้นว่าเราต้องเรียนถึง2ปีเต็ม เพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพ จากนั้นนะคะแต่ของทางบริษัทเนี่ยก็จะมีประจำอยู่ที่ของบริษัทก็จะเป็น ผู้ที่จบเวชกรรมไทยแล้วนะคะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะที่อยู่กับเราด้วย
ครับทุกวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ยาที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะมีกี่ชนิดฮะใน4ประเภทที่บอกมา
ปัจจุบันที่เราขึ้นทะเบียนเอาไว้นะคะเป็นยาแคปซูลนะคะอยู่14ขนาดนะคะหรือ14ตำรับเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีที่ประชาชนเริ่มจะรู้
รู้จัก
จักดีในช่วงที่โรคโควิด -19 ระบาดแพร่ระบาดเยอะๆก็จะเป็นเขาใช้ก็คือยาจันทลีลานะคะไปใช้ในการแก้ไข้แต่จันทลีลาเนี่ยอาจจะต้องใช้ร่วมกับอื่นๆอีกนะคะสมุนไพรตัวอื่นๆเช่นฟ้าทะลายโจร
ครับ
แล้วของทางบริษัทเองก็ได้มีแพทย์แผนไทยนะคะให้คำปรึกษาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตั้งตำรับขึ้นมา1ตำรับชื่อว่ายาแก้ไข้ผสมฟ้าทะลายโจรค่ะซึ่งเหมือนกับเรารวมสมุนไพรหลายๆชนิดตามองค์ความรู้การแพทย์แผนไทย ซึ่งเราจะไม่นิยมใช้ยาเดี่ยวนะคะเพราะว่าเขายังไม่ครอบคลุม
แล้วก็มียาตัวอื่นด้วยใช่ไหมครับ
อาการต่างๆของโรคค่ะ อื่นๆก็จะมีพวกยากระสายเส้นซึ่งเป็นที่นิยมมากเพราะว่าปัจจุบันก็ทำงานกันตามออฟฟิศสำนักงานก็จะปวดเมื่อยตามร่างกายหรือผู้ที่ขับรถทางไกลเนี่ยค่ะนั่งผิดท่าทั้งหลายเนี่ยก็สามารถใช้ยากระสายเส้นได้ค่ะ
ทั้งหมด14ตำรับนี้จะต้องมีเลขกำกับอย.ทุกขนาดเลยของตัวตำรับยา
คือเข้าสู่ขั้นตอนการแปรรูปวัตถุดิบเนี่ยเช่นกระบวนการนับที่เริ่มบดเนี่ยจะต้องขออนุญาตอย.ทั้งสิ้นค่ะ
ทั้ง4ประเภทก็ต้องขอทุกตัวยาเลยถูกไหมฮะมีเลขอย.กำกับทุกตัวยาเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่ายาทั้ง4ประเภทไม่ว่าจะเป็นแคปซูลซองนะฮะแล้วก็ที่เป็นชาเป็นตำรับน้ำเนี่ยนะฮะที่ใช้ทาถูเนี่ยทุกอย่างเลยนั่นคือต้องมีเลขอย.กำกับทั้งสิ้นรวมถึงในเรื่องของการจัดตั้งโรงงานก็ได้รับการควบคุมนะฮะแล้วก็ได้ใบ
ใช่ค่ะ
certificate กำกับอย่างดีเลยคุณนี้ครับกำลังการผลิตเยอะขนาดนี้มียาหลากหลายขนาดหลากหลายประเภทวัตถุดิบล่ะครับเห็นบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความพิถีพิถันแล้วก็ต้องมีความสำคัญมากเพื่อที่จะนำส่งถึงผู้บริโภคด้วย
ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะพยายามที่จะส่งเสริมเกษตรกรนะคะให้ปลูกนะคะแล้วก็ เราก็จะให้เกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มกันตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะได้ควบคุมคุณภาพนะคะผ่านมาถึงมือตรงผู้บริโภคเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการคือการไปตรวจเยี่ยมแปลงนะคะดูมาตรฐานการตากการล้างการจัดเก็บของเขาให้เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยสูงสุดก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการค่ะ สิ่งหนึ่งที่บริษัทพยายามที่สุดก็คือการสร้างอาชีพนะคะให้กับเกษตรกรให้มีรายได้ที่ยั่งยืนนะคะมีความปลอดภัยจากการที่ลดการใช้สารเคมีเพราะพืชสมุนไพรทุกชนิดนะคะต้องขอบอกว่า เขาไม่สามารถทนกับสารเคมีต่างๆใดๆได้เลย เขาจะเจริญเติบโตได้ก็ต่อเมื่ออยู่กับธรรมชาติหรือว่าความปลอดภัย ใช้สารจากธรรมชาติอย่างเช่นใบสะเดาหรือว่า น้ำหมักต่างๆที่มาจากพืชด้วยกันนะคะในการกำจัดแมลง
นั่นหมายความว่านอกเหนือจากเป็นการ เรียกว่าส่งเสริมเรื่องของสมุนไพรแล้วยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพและทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้มแข็งมากขึ้นนะฮะแล้วก็ พืชสมุนไพรกลายเป็นพืชเศรษฐกิจอีกด้วยนะฮะแนวโน้มเติบโตเป็นยังไงครับ
เขาว่าต่างประเทศตอนนี้หันมานิยมการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งมาจากพืชสมุนไพรทั้งหลายนี่แหละค่ะดังนั้นถ้าหากเราสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ถึงความสะอาดความปลอดภัยกระบวนการต่างๆเนี่ย เราก็เชื่อมั่นว่าวันหน้านะคะ พืชเศรษฐกิจของไทยที่น่าสนใจอย่างมากและสามารถที่จะผลักดันเกษตรกรไทยให้พ้นจาก ความยากจนต่างๆเนี่ย ไม่ต้องประสบปัญหากับภาวะของ ราคาสินค้าที่ควบคุมไม่ได้เลยอย่างเช่นข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังเนี่ยเราจะก้าวสู่อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือพืชสมุนไพรซึ่งเราเล่าทางช่องทางของเว็บไซต์ซึ่งจริงๆแล้วต้องขอบอกว่าทางบริษัทยินดีต้อนรับทุกคณะนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน ปัจจุบันนี้ก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะหรือว่าอสม.เองที่มีความสนใจว่าอยากจะดูแลประชาชนในชุมชนเนี่ยด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพร สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆได้ในเบื้องต้นโดยที่ยังไม่ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เข้ามาดูงานได้นะคะเพราะว่าเราจะได้ให้ความรู้และการใช้ยาสมุนไพรที่ถูกต้องและความจริงต่างๆว่าเราจะรักษาอะไรได้บ้างและ ทำยังไงนะคะให้ดูแลสุขภาพตัวเองและก็คนในชุมชนได้ค่ะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เป็นองค์ความรู้และก็รู้จักบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัด เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายไว้โอกาสหน้าเราคงจะมาขอความรู้และมาทำความรู้จักกับคุณอีทให้มากขึ้นนะฮะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณกาญจนันท์คงสาโรจน์นะครับประธานกรรมการบริษัทเทพรักษาสมุนไพรไทยจำกัดมากๆเลยที่ได้มาพูดคุยเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้แล้วก็การแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ เรื่องราวของสมุนไพรไทยยังมีอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับติดตาม แอทไทยแลนด์ แล้วคุณก็จะได้ทราบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับทุกสัปดาห์ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆนะครับ เสื้อจากร้านภูฟ้าลายฝีพระหัตถ์และผลิตภัณฑ์อื่นๆ 19 สาขาทั่วประเทศรวมถึงชั้นเอ็มไอคอนสยามและช่องทางออนไลน์ของร้านภูฟ้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จับมือกับ 14 บริษัทชั้นนำระดับประเทศ ผลิตวิศวกรคุณภาพตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรม เรียนจริงฝึกจริงทำงานจริงในโครงการ K Engineering Build for Win
โครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่สร้าง era ใหม่ของการศึกษานะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะร่วมกับสถานประกอบการทั้งหมดนะครับมาผลิตประดิษฐ์ร่วมกันนะครับโดยที่competence ของมหาวิทยาลัยยังได้อยู่ และได้skill ของการเป็นผู้นักปฏิบัตินะครับก็คือวิศวะปฏิบัติ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นการ combine ระหว่างมหาวิทยาลัยกับสถานประกอบการนะครับสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ที่มีองค์ความรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เหมือนกับโรงงานเป็นสถานศึกษาของเขาส่วนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้จะต้องถูกคัดเลือกโดยทั้งฝั่งมหาจารย์มหาวิทยาลัย และโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้นนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งนี้ด้วยกันนะครับ สิ่งหลักที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความสามารถในการพัฒนาการแข่งขันของประเทศของเราร่วมกันนะครับ
และเราเองนอกเหนือจากเป็นการพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ ที่จะเอาเข้ามาร่วมกับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าอันนี้แหละจะเป็น kick off ที่จะให้ทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมาจับมือร่วมกันนะคะ ก็อยากจะให้นอกเหนือจากลาดกระบังเองเนี่ยอยากจะให้ทุกๆ มหาลัยในเมืองไทยเนี่ยเข้ามาร่วมกัน แล้วก็พัฒนาโครงการดีๆ อย่างนี้ให้กับคนไทยและก็ให้กับเด็กไทยเราทุกคนค่ะ
ซีเกตกับลาดกระบังเนี่ยเราร่วมมือกันประมาณเกือบ 15-20 ปีแล้วนะครับประมาณปี 2008 ปัจจุบันการขยายความร่วมมือกับลาดกระบังเนี่ยเราขยายไปถึงทางด้าน Robotic AI ทางมหาลัยสร้างโครงการ WIL หรือ Work Integrated Learning เข้ามาเนี่ยเราหวังอย่างยิ่งว่าบริษัทในประเทศไทยนะครับจะมีโครงการอันนี้ที่จะมาร่วมมือกับลาดกระบังใน long term นะครับเพราะอันนี้เป็นตัวชี้วัดให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนภาพทัศน์ของอุตสาหกรรมในประเทศเราที่ไปทางด้านเทคโนโลยี 4.0 มากขึ้นครับ
นักศึกษาเนี่ยถ้าได้เรียนรู้ปุ๊บการทำงานออกมาการเป็นบุคลากรเป็นวิศวกรเนี่ยก็จะได้สมบูรณ์แบบ ได้ทั้งภาคของ hard skill soft skill แล้วก็ในออกจากสถานประกอบการจริง
ภาคธุรกิจกับภาคการศึกษานะครับมันเป็นวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผลิตบุคลากรให้ทันกับเทคโนโลยี disruption ต่อไปนี้เนี่ยนะครับในภาคธุรกิจเนี่ย robotic เข้ามาทดแทนเยอะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเรียกว่า win-win together และที่สำคัญที่สุดประเทศชาติครับ
วันนี้โครงการ หลักสูตรที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็จะสนับสนุนให้กับ ทางด้านภาคอุตสาหกรรมได้มีวิศวกรที่สามารถปฏิบัติงานได้ ทันทีที่จบการศึกษาสำหรับเพื่อเพิ่ม งานให้กับวิศวกรที่จบใหม่ๆได้ มี งานทำได้ทันทีก็จะช่วยทางภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้พัฒนาได้เร็วขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ได้มาเร็วขึ้นมากนะครับก็ได้มาทดแทนของเทคโนโลยีเก่าๆที่เราใช้อยู่ครับ